นะคะผืนสุดท้ายผืนนี้นะคะ จากราคา 3,800 ก็ไม่ขายอีกนะคะ ให้คุณผู้ชมที่อยากได้มังกรคาบแก้วทอมัดหมี่ถึง 79 ลำค่ะ มัดหมี่ถึง 79 ลำจาก 3,800 นะ ขออนุญาตเลยค่ะ จัดโปรค่ะ 3,550 แต่ก็คือขายภายในวันที่ 17 ก็คือใครเห็นวันที่ 15 16 17 3 ทุ่มนะคะ ได้ไปก่อน นอกนั้นหลัง 17 นาฬิกา 3 ทุ่มไม่มีไกด์แพทย์ส่งคืนแม่ค้า ให้เขาไปหาเจ้าของที่ในเมืองสุรินทร์แทนนะคะ เพราะฉะนั้นผืนนี้ไม่เอาไม่เอฟ ไม่ได้แล้วค่ะเด้อมังกรคาบแก้วเป็นลายมงคลนะคะ ทอมัดหมี่ถึง 79 ลำ ไม่ง่ายนะคะ ท้องผ้าจะเป็น สีออกเปลือกมังคุดนะคะ มังคุดหรือว่า นั่นแหละเปลือกมังคุดนั่นแหละ <laughs> บอกไม่ถูก นะคะ เส้นพุ่งนี่จะเห็นเป็นความเป็นไหมบ้านเลยนะคะผืนนี้ไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่นะคะ โอ้หน้านางเขาสวยมากนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ไกด์แพทจะนุ่งแค่ลักษณะนี้ไม่ได้นุ่งหน้านางเพราะว่าไกด์แพทไม่ถนัดแล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่อถ่ายทำเพราะว่านี่ไม่ใช่การถ่ายทอดสดนะคะเป็นการอัดคลิปแล้วลงช่องเพราะฉะนั้นการชมนานมันก็จะมีส่วนให้คุณผู้ชมไม่อยากดูนานก็เลยจะโชว์แค่นี้จ้า อ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ คุณผู้ชมจะได้ดูใกล้ๆแล้วเอฟกันมานะคะเพราะว่าคุ้มแล้วค่ะเนี่ย 3,550 ส่งฟรีอาบน้ำยาให้พร้อมแต่คุณผู้ชมจ๋า ปัญหาคือว่าขายแค่ 17 มิถุนายนนะคะ หลังจากนั้นไม่มี ราคานี้อีกแล้วนะจ๊ะขอดูผืนจริงได้ค่ะทักทายไกด์แพทมานะคะ นี่คือ มาไวไปไวคลิปนี้ไม่นานเพราะว่าต้องการให้คุณผู้ชม ได้ช้อปปิ้งผ้าไหมสุรินทร์ในราคา เบาๆแล้วก็